แผลเป็นอีสุกอีใสหายได้ด้วย allmn นะครับผมต้องบอกก่อนว่า สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับถ้าคุณมีผิวหน้าที่กร้านนะครับผมหรือว่ามีผลจากแผลเป็นนะครับผมวันนี้นะครับเรามีนวัตกรรมนะครับที่เราวิจัยมานะครับเพื่อสำหรับคนที่มีผิวหน้า มีรอยแผลเป็นโดยเฉพาะถามว่าทำไมนะครับถึงควรต้องใช้ผลิตภัณฑ์นี้ผู้ชายส่วนใหญ่มักจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ว่าเรื่องของผิวหน้านะครับ anti aging ของผู้หญิงคำถามก็คือว่าเมื่อหลังอายุ ยี่สิบห้า นะครับมนุษย์ของเรานะครับจะเริ่มเข้าสู่ช่วงที่แก่นะครับก็คือความเสื่อมเวลาผิวของผู้ชายเสื่อมนะครับผมมันจะเป็นเรื่องของการกระด้างนะครับผิวของผู้หญิงเสื่อมจะเป็นเรื่องของย่นฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงจะไปใส่สารต่างๆมอยเจอไรเซอร์ใดต่างๆเพื่อลดรอยย่นฉะนั้นเมื่อเราผู้ชายเอามาใช้นะครับมันก็จะไม่ช่วยแถมยังทำให้หน้าเยิ้มนะครับนี่คือโดยหลักการฉะนั้น กลับมาเรื่องเดิมนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่าการเร่งให้เกิดเซลล์ผิวใหม่อันนี้ผมพูดเรื่องของการบำรุงไปแล้วเนาะว่าการบำรุงควรใช้ผลิตภัณฑ์ให้มันเหมาะกับผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับแต่ในส่วนของผลัดเซลล์ผิวใหม่นะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของน้ำแร่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับก็ต้องใช้อันนี้นะครับผมต้องพูดก่อนว่าผู้หญิงอ่ะมาใช้ของผู้ชายได้นะครับเพราะว่าหนึ่ง นอกจากความกระด้างแล้วนะครับ ผู้หญิงอ่ะ พอ anti aging เสร็จแล้วถูกต้องไหมครับผมการมาเพิ่มความชุ่มชื้นมันใช้ได้ต้องบอกว่าผู้หญิงมาใช้ผลิตภัณฑ์ของผู้ชายเสริมได้นะครับแต่ก็ต้องใช้ของผู้หญิงอยู่เหมือนเดิมแต่ผู้ชายนะครับไม่ควรจะไปใช้ของผู้หญิงเพราะในส่วนของมอยเจอไรเซอร์มันจะเพิ่มความมันให้กับใบหน้านึกภาพตามเนาะซึ่งผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับคุณนะครับการล้างนะครับล้างล้างสิ่งสกปรกออกนะครับแล้วตัว cleansing นะครับก็จะมีน้ำแร่ที่ซึมเข้าไปทำให้รอยแผลนะครับจากเวลาคุณเป็นอีสุกอีใสนะครับผม มันจะเร่งการผลัดผิวนะครับผมให้ดูสไลด์ประกอบเนาะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมเพื่อให้นะครับมันเสริมเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมแล้วส่วนภายนอกนะครับเพื่อให้มีการดูดซึมนะครับทั้งหน้าทั้งหลังประคบกันนะครับการทำมาร์กหน้าเข้าไปนะครับมันทำให้น้ำแร่นะครับซึมจากภายนอกเข้าไปด้วยทำให้เร่งกระตุ้นนะครับให้ผิวนะครับที่เป็นรอยแผลเป็นนะครับจากอีสุกอีใสหายเร็วขึ้นนึกภาพตามนะครับตามสไลด์ฉะนั้นคำถามคือตัว cleansing นะครับหนึ่งเดือนนะครับใช้ได้ประมาณหนึ่ง หนึ่งก้อนนะครับจะได้อยู่เดือนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่วนตัวตัวมาร์กนะครับผมตัวเนี้ยราคาสูงนิดนึงนะครับปกติหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งเราเอามาทำโปรโมชั่นนะครับทั้งสองอันเนี่ยครับ เซตหนึ่งเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้นะครับเรามาทำโปรโมชั่นถ้าคุณจะเอาทั้งตัวล้างและตัวมาร์กด้วยนะครับ จะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าจะเอาตัวมาร์กอย่างเดียวนะครับผมอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบ บาทถ้าจะเอาตัวล้างอย่างเดียวอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเดิมทีนะครับเราทำเป็นโปรเจกต์สำหรับคนที่เป็นอีสุกอีใสโดยใช้ตัวล้างอย่างเดียวนะครับฉะนั้นถ้าเป็นอีสุกอีใสนะครับคุณใช้แค่ตัวล้างอย่างเดียวเพียงพอนะครับแต่เมื่อคุณต้องการจะดูแลมากขึ้นมีผิวที่นุ่มขึ้นเด้งขึ้นเหมือนหลังจากหายแล้วคุณใช้ร่วมกับตัวมาร์กนะครับมันก็จะ ดีมากๆนะครับเหมือนถ้าให้พูดให้เห็นภาพว่าถ้าเป็นอีสุกอีใสต้องซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งซื้ออะไรซื้อ cleansing ก่อนครับสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่วนมาร์กหน้านี่คืออีกเลเวลนึงถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะหล่อและดูดีและมั่นใจนะครับผมได้ขึ้นภาพให้ตอนที่สมัยผมเป็นอีสุกอีใสแล้วนะซึ่งตอนนั้นผมอายุไม่แน่ใจสักสามสิบกว่าแล้วเนี่ยแหละครับผมตอนนั้นก็รู้สึกทุกข์มากเพราะว่าโดยงานก็คือว่าเป็นเซลล์นะครับผมซึ่งมาหน้าอย่างนั้นนะครับไปหาลูกค้ามาแต่ก็ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้เจอนักพัฒนานะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยให้ลบรอยนะครับผิวแผลเป็นที่เกิดจากอีสุกอีใสได้ดีจริงๆนะครับหน้าเนี่ยครับจะไม่มีรอยแผลเป็นจากอีสุกอีใสเลยก็รู้สึกดีมากๆนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ M A N U C H E A T M A N U C H E A T นะครับถ้าเกิดมีแผลเป็นนะครับไม่ว่ารอยอีสุกอีใสนะครับหรือแผลไฟไหม้อะไรต่างๆนะครับผม นะครับอย่าเพิ่งกังวลนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับช่วยได้จริงๆยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ